ก่อนจะไปฟังกันนะครับแอดก็อยากจะขอเวลาเพื่อนๆสักนิดหนึ่งให้เพื่อนๆได้มาหยุดดูภาพอันนี้ก่อนครับ และลองบอกแอดมาดูซิว่าเพื่อนๆได้เห็นอะไรครับ ภาพความน่ารัก ความไร้เดียงสาหรือว่าอะไรก็ได้ใช่ไหมครับที่ไม่ใช่ความโหดร้ายแต่เพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าไอเด็กที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่ในตรงนี้เนี่ยเขาคือนักกดปุ่มชัตดาวน์เลือดเย็นที่แบบ ได้แยกส่วนหัวกับส่วนตัวของผู้คนนะครับออกมาอยู่ถึงสี่คนกันเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีการเอา the head ของคนเหล่านั้นเนี่ยไปห้อยต่องแต่งอยู่ตามสะพานของเมืองให้คนในเมืองเนี่ยได้หลอนกันด้วยจนกระทั่งคดีของเขาในครั้งนี้เนี่ยมันได้เป็นที่ถกเถียงกันทั่วประเทศเลยนะว่าทางศาลเนี่ยควรจะตัดสินนักกดปุ่มชัตดาวน์คนนี้แบบเด็กหรือว่าแบบผู้ใหญ่ดีเพราะว่าเนื่องด้วยอายุของเขานะครับที่มันเล็กมากเลยหากแต่ว่าไอการกระทำของเขาเนี่ยมันก็มีทั้งการตัดสินใจหรือว่าการไม่รู้สึกสำนึกผิดอะไรเนี่ยคล้ายๆกับผู้ใหญ่เลยนะครับผม ซึ่งไอเด็กคนนี้เป็นใครและทำไมเขาถึงได้มีนิสัยที่โหดสลัดกันขนาดนี้นะครับเขาเป็นชาวรัสเซียหรือไม่ใช่แล้วเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยตัวเอกของเรื่องเราในวันนี้หรือจะเรียกว่าตัวร้ายดีเนี่ยเขาก็เป็นเด็กชายคนหนึ่งที่มีนามว่า Édgar Jiménez หรือมีฉายาว่า El Ponchis นะครับผม ซึ่งก็เป็นน้องหนูน่ารักคนหนึ่งที่ก็ได้เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่ไม่ค่อยจะน่ารักสักเท่าไหร่นะครับผมคืออันนี้มันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายของคนเราทุกคนนะที่ก็มีต้นทุนชีวิตที่แตกต่างกันเพราะเหมือนกับว่าพ่อแม่ของน้องเขานะครับก็จะเป็นผู้อพยพชาวเม็กซิโกนะครับที่ก็ได้แอบเข้ามาในอเมริกาแล้วก็มาทำงานแบบดำๆบ้างเทาๆบ้างรวมถึงเรื่องที่พ่อแม่เนี่ยเขาชอบผียาด้วยนะครับคือผีมากขนาดที่ว่าตอนแรกซึ่งน้องเอ็ดการ์ได้เกิดมาเนี่ยน้องเขานะครับก็มีโคเคนหรือว่าแป้งเนี่ยอยู่ในสายเลือดเพียบเลยนะครับนั่นแหละฮะที่เมื่อคุณหมอต่างๆได้ตรวจเจอแบบนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลนะครับก็จำเป็นจะต้องรายงานเรื่องนี้ไปให้แก่พวกนักสังคมสงเคราะห์อะไรกันนะสิที่เมื่อพวกนักสังคมสงเคราะห์ได้ทราบเรื่องนี้ปุ๊บนะครับ พวกเขาเนี่ยก็รีบเข้ามาจัดการเรื่องนี้โดยด่วนเลยครับคือในตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะมีการพาน้องเอ็ดการ์นะครับให้ไปยังพวกสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าอะไรกันแบบเนี้ยแต่ทว่ามันติดอยู่ที่ประเด็นหนึ่งครับคือติดที่ว่าเหมือนกับตอนนั้นที่พ่อแม่เขาได้เข้ามาเนี่ยพ่อแม่ดันเข้ามาแบบเป็นพวกผู้อพยพผิดกฎหมายไงน้องแกในตอนนั้นก็เลยเหมือนเกือบจะไม่มีที่ไปครับแต่ก็โชคดีครับที่เรื่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะไปได้ยินถึงหูคุณย่าก่อน ที่คุณย่าเนี่ยก็มีถิ่นพำนักอยู่ถึงเม็กซิโกบ้านเกิดนะครับคุณย่าเนี่ยก็เลยได้ทำเรื่องขอรับเอาน้องเอ็ดการ์เนี่ยให้กลับมาเลี้ยงที่เม็กซิโกครับแล้วเดี๋ยวอาม่าจะดูแลลือให้ดีทุกอย่างเองซึ่งเมื่อพูดถึงคำว่าเม็กซิโกมาเนี่ยหลายๆคนที่ได้ฟังช่องเรามาบ่อยก็คงเริ่มจะปะติดปะต่อเรื่องกันแล้วใช่ไหมครับว่าเดี๋ยวพอน้องก็ไปอยู่ในเม็กซิโกนะอีน้องหนูเนี่ยก็จะต้องกลายเป็นเด็กติดยาแล้วก็ไปร่วมอะไรกับแก๊งค้าแป้งอย่างปัจจุบันทันด่วนเลยซึ่งก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่นะครับ เพราะเหมือนกับว่าคุณย่าของน้องเอ็ดการ์เนี่ยเขาจะดูแลน้องเอ็ดการ์ได้อย่างดีแบบน่าแปลกประหลาดมากเลย คือส่งน้องเอ็ดการ์เข้าไปเรียนอย่างโรงเรียนดีๆ แล้วก็ไม่ให้น้องเอ็ดการ์เนี่ยได้ไปเจอกับสังคมอะไรแบบกากๆตามท้องถนนของเม็กซิโกนะครับ ชีวิตของเอ็ดการ์ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยเหมือนกับจะเป็นขาขึ้นครับ พุ่งไปได้ด้วยดีด้วย เพราะถึงแม้ว่าสถานะของครอบครัวเอ็ดการ์ที่อยู่ที่เม็กซิโกนะครับ มันจะเป็นระดับที่ยากจนนะแต่ทว่าก็นับว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวหนึ่งเลย เนื่องจากว่านอกจากที่มีคุณย่าในบ้านแล้วนะครับ เอ็ดการ์เนี่ยก็ยังได้รับความอบอุ่นจากพวกอากงอาแปะอาอึ้มอาเจกอะไรที่ก็อยู่ในบริเวณแถบเมืองนั้นหมดเลยนะครับผม รวมถึงญาติพี่น้องอีกประมาณ ห้า คนครับ ที่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในหลังคาเรือนเดียวกันกับเอ็ดการ์ แต่แล้วทุกอย่างที่เหมือนกับจะดูดีนะครับ ก็ต้องเริ่มมาสั่นคลอนเมื่ออยู่ๆคุณย่าของน้องเอ็ดการ์เนี่ยก็เหมือนกับจะป่วยออดๆแอดๆก็ตามอายุขัยของคุณย่านะครับ ก็เลยทำให้คุณย่าเนี่ย ไม่ค่อยจะมาเป็นหูเป็นตาดูแลน้องเอ็ดการ์ได้แล้วดังที่คุณย่าเคยทำในตอนแรกๆนะครับ และบวกกับเรื่องที่สองก็คือเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยอาตั๋วเจ้ของบ้านนี้นะครับ ก็จะไปพาผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาด้วยครับ ซึ่งคือแฟนของอาตั๋วเจ้นั่นเอง ที่ตอนแรกๆนะครับไอ้แฟนของอาตั๋วเจ้นี่เนี่ยก็เหมือนกับจะเป็นคนดีนะครับ ก็คือมีมารยาทร่าเริงอะไรเป็นมิตรกับทุกคนในบ้านตามฉบับแบบแฟนหนุ่มหน้าใหม่ทั่วไปเนี่ยแหละ และเมื่อแฟนหนุ่มได้เห็นว่าแฟนสาวมีน้องเล็กๆอย่างน้องเอ็ดการ์เนี่ยนะครับ แฟนหนุ่มเนี่ยก็ดูแลน้องเอ็ดการ์ดีราวกับว่าเป็นพี่ชายเอ็ดการ์เลยนะครับ คือซื้อขนมขนมอะไรให้หมด แล้วก็พาออกไปเล่นพาออกไปทำอะไรแบบลูกผู้ชายด้วยนะซึ่งนั่นนะครับ มันก็เลยได้ทำให้เอ็ดการ์เนี่ยเริ่มมีความสนิทสนม แล้วก็รู้สึกเหมือนกับแฟนหนุ่มของอาตั๋วเจ้นะครับ ได้เป็นพี่ชายแท้ๆคนหนึ่งของเขาเลย แล้วก็ได้เทิดทูนในตาแฟนหนุ่มคนนี้เนี่ยแหละ ให้เป็นเหมือนกับ role model หรือว่าบุคคลต้นแบบอะไรประมาณนี้ที่เขาอยากจะทำตามนะครับ โดยที่หารู้ไหมว่าอีตาแฟนหนุ่มเนี่ยแหละครับ คือตัวปัญหาชั้นดีเลย เพราะหลังๆมาเมื่อเอ็ดการ์ได้สนิทกับตาแฟนหนุ่มของอาตั๋วเจ้นี่เยอะเกินไปนะครับ ก็เหมือนกับแฟนหนุ่มของอาตั๋วเจ้เนี่ย จะชักจูงให้เอ็ดการ์กลายมาเป็นเด็กที่เลวร้ายมากขึ้นนะครับ คือเริ่มตั้งแต่โดดเรียนบ้าง หรือบางทีก็ไม่ไปเรียนเลย ไปทำเรื่องเกเรอะไรต่างๆ และเรื่องที่เลวร้ายที่สุดมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่อหลังจากคุณย่าของเอ็ดการ์นะครับ ได้จากไปครับ ซึ่งมันก็ทำให้ธาตุแท้ของแฟนหนุ่มอาตั๋วเจ้เนี่ยเขาได้เปิดเผยออกมานะครับว่าจริงๆแล้วไอ้แฟนหนุ่มผู้นี้เนี่ยมันคือหนึ่งในสมาชิกชั้นสูงของแก๊งค้าแป้งที่มีนามว่า Cartel del Pacifico นะครับ หรือถ้าแปลเป็นไทยก็อะไรอะ กลุ่มพันธมิตรการค้าแป้งแห่งแปซิฟิกอะไรประมาณนั้นเลย ที่ เขาก็จะค่อยๆมาล่อลวงให้น้องเอ็ดการ์ของเรานะครับได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของแก๊งดังกล่าวตั้งแต่น้องเอ็ดการ์เนี่ยยังอายุได้ประมาณแบบเก้าถึงสิบขวบกันเลยนะครับหรือบางแหล่งเนี่ยก็บอกว่าอายุน้อยไปกว่านั้นนะแต่เอาง่ายๆก็คือพอหลังจากที่คุณย่าของน้องเอ็ดการ์ได้เสียไปเนี่ยน้องเอ็ดการ์ของเรานะครับก็ได้กลายเป็นสมาชิกของแก๊งนี้ไปแล้วแบบเต็มตัวนะครับผม ซึ่งไอประวัติของกลุ่มแก๊งพันธมิตรการค้าแป้งแห่งแปซิฟิกอะไรแบบคร่าวๆเนี่ยนะครับมันก็คือมันเคยเป็นแก๊งค้าแป้งที่แบบเคยทรงอำนาจมากที่สุดแก๊งหนึ่งในเม็กซิโกเลยที่ก็ประกอบไปด้วยหัวหน้าแก๊งถึงสี่คนนะครับ แต่ทว่าในเวลาต่อมานะครับมันก็ดันมาเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นมากมายในแก๊งครับไม่ว่าจะเป็นการตบทะเลาะกันเองระหว่างแก๊งการโดนตำรวจจับหรือว่าพรรคพวกหักหลังอะไรกันเนี่ย สามในสี่ของหัวหน้าแก๊งนะครับก็เลยโดนกดปุ่ม shutdown ไปครับจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเหลือหัวหน้าแก๊งเพียงแค่หนึ่งหน่อที่เขาก็จะพยายามสร้างให้แก๊งของพวกเขาเนี่ยได้กลับมาแข็งแกร่งอีกดั่งเดิมนะครับแต่แบบใครมันจะอยากมาเข้าร่วมแก๊งใช่ไหมก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแก๊งที่ยิ่งใหญ่มันกลายเป็นแก๊งที่งอกง่อยไปแล้วนะครับผม หัวหน้าแก๊งในตอนนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องหาลูกน้องคนใหม่ๆที่เป็นพวกที่บริสุทธิ์แล้วก็ยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับแก๊งพวกนี้นะครับหรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือหาเด็กมาเนี่ยแหละแล้วก็ค่อยเอาเด็กเหล่านี้นะครับมาบ่มเพาะให้กลายเป็นลูกสมุนหรือว่ามือกดปุ่ม shutdown ฝีมือเยี่ยมอะไรของแก๊งไปเลยนะครับโดยกลุ่มเป้าหมายหลักๆที่คนในแก๊งเขาตั้งใจจะหานะครับก็จะต้องเป็นพวกเด็กที่มีปัญหาในชีวิตตั้งแต่เกิดอย่างเช่นพ่อติดยาแม่โดนจับคุกคุณป้าติดพนันหรือว่าบ้านแตกสลายขาดอะไรนะครับผมหรือครอบครัวไม่มีที่พึ่งไม่มีตังอะไรก็ได้พวกเขาเนี่ยก็จะไปล่อลวงให้เด็กเหล่านี้นะครับมาเข้ากับเดอะแก๊งครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องเอ็ดการ์เนี่ยแหละที่แบบคุณสมบัติในตอนนั้นของน้องเอ็ดการ์นะครับก็เหมาะเหม็งดังที่เดอะแก๊งได้ใฝ่หาเลยครับที่เมื่อแฟนของอาตั๋วเจ้ได้มาเห็นน้องเอ็ดการ์ปุ๊บเนี่ยเขาก็คิดแล้วว่าใช่เลยใช่เลยเด็กคนนี้เนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่มีศักยภาพดีเหมาะสำหรับจะกลายมาเป็นลูกสมุนของแก๊งเราในอนาคตได้ดังนั้นเองก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมตอนแรกๆแฟนของอาตั๋วเจ้เนี่ยถึงได้เข้ามาตีสนิทสนมกับน้องเอ็ดการ์แบบแปลกๆเป็นพิเศษนะครับผม คือมันมีเรื่องอะไรแอบแฝงแบบนี้นั่นเองแล้วก็ว่ากันว่าไอ้ระหว่างที่คุณแฟนของอาตั๋วเจ้ได้พาน้องเอ็ดการ์ไปทำเรื่องอะไรแบบผู้ชายผู้ชายนะครับมันก็คือการพาน้องเอ็ดการ์เนี่ยไปฝึกฝนใน skill เรื่องไม่ดีต่างๆเนี่ยแหละครับเพื่อที่ว่าเขาเติบโตมาแล้วจะได้เป็นที่ยอมรับของ the gang นั่นเองซึ่งไอ้ขั้นตอนคร่าวๆของการที่ the gang ก็จะรับเด็กใหม่เข้ามานะครับมันก็จะเริ่มตั้งแต่การที่ให้เด็กเนี่ยได้ไปทำอะไรง่ายๆก่อนครับเพื่อทดสอบทั้งหนึ่งฝีมือและก็สองความจงรักภักดีครับอย่างเช่นว่า quest การฉกชิงวิ่งราวตามมาด้วยการไปส่งของส่งแป้งหรือว่า รับหน้าที่เป็นคนขนย้ายเงินอะไรของแก๊งนะครับเพื่อทดสอบความภักดีซึ่งเมื่อผ่านการทดสอบด้านนี้เสร็จแล้วเนี่ยเด็กต่างๆนะครับก็จะได้ถูกเลื่อนขั้นขึ้นมาแล้วก็รับ quest อะไรที่โหดมากขึ้นกว่าเดิมครับอย่างเช่นไปลักพาตัวคนมาจับคนคู่แข่งหรือว่าเหยื่ออะไรนะครับมาทรมานจนกระทั่งถึงกับนำเอาเหยื่อต่างๆเนี่ยมาแยกชิ้นส่วนให้เหมือนกับเลโก้เลยนะครับผม if you know what I mean นะนะ ซึ่งตลอดเวลาการกระทำทั้งหมดนี่นะครับมันก็จะถูกจับตาแล้วก็ดูแลไปด้วยคนของ The Gang ตลอดเลยคือเรียกง่ายๆว่าสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเด็กในตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นสภาพแวดล้อมที่แบบไม่ดีไม่งามเท่านั้นเลยแหละคือหันไปทางซ้ายก็ toxic หันไปทางขวาก็แมวน้ำนะครับผม ดังนั้นเองเราก็เลยไม่ต้องน่าแปลกใจเลยถ้าหากจะบอกว่าน้องเอ็ดการ์ในเวลาต่อมาเนี่ย เขานะครับก็ได้กลายร่างเป็นหนึ่งในเครื่องมือกดปุ่ม shutdown สุดโหดของ the Gang นี้แล้วครับ ที่ the Gang เนี่ยก็มักจะส่งเอ็ดการ์ไปทำเรื่องราวอะไรที่น่ากลัวอยู่เสมอเลยนะซึ่งในช่วงแรกๆระหว่างที่น้องเอ็ดการ์ได้ไปทำภารกิจอะไรนี่นะ มันก็เริ่มจะมีผู้คนในเมืองนะครับเขาได้เห็นอะไรแปลกๆบ้างแล้วอย่างเช่นอยู่ๆตามสะพานของเมืองเนี่ยก็มี the head ของคนนะครับได้ถูกเด็ดออกมาแล้วก็มาห้อยต่องแต่งกันเป็นผีหัวขาดหรือบางทีตามทุ่งหญ้าหรือตามถังขยะอะไรนะครับมันก็จะมีอสุภะนะครับที่แบบโดนแยกส่วนเรียบร้อยแล้วทิ้งกองกองกันอยู่ทั้งๆที่แบบยังไม่มีใครรู้ด้วยนะว่าไอ้ฝีมือของคนทำร่างอสุภะดังกล่าวนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ฝีมือของเด็กประถมที่มีชื่อว่าเอ็ดการ์นั่นเองนะครับคือ อารมณ์ในตอนนั้นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับพวกข่าวลือในหมู่คนเม็กซิโกมากกว่านะว่าเนี่ยเนี่ยแกรู้หรือเปล่าว่าไอ้คนที่ทำเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเด็กก็ได้นะฮะแล้วแกคิดไปว่าอย่างนั้นได้ยังไงล่ะก็แกเห็นวิดีโอตัวนี้ยังล่ะวิดีโออะไรเหรอก็วิดีโอทรมานเหยื่อของแก๊งคาแป้ยังไงล่ะโอ้ยแกยังไม่ชินอีกเหรอเนี่ยเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่เม็กซิโกเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากมันไม่ธรรมดานะแกทำไมล่ะก็แกลองดูวิดีโอนี้ดีๆสิเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไอ้ตรงมุมนั้นนะมันมีเด็กนั่งอยู่ฮะจริงเหรอไหนไหนไหนเอามาให้ดูสิ จริงด้วยนั่นมันเด็กประถมนี่ซึ่งไอ้วิดีโอดังกล่าวเนี่ยนะครับเอาจริงๆแล้วพอไปดูมาเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นวิดีโอเบลอๆเห็นอะไรไม่ชัดหรอกนะครับเห็นแค่ว่ามันเป็นแค่เด็กนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นน้องเอ็ดก้าอยู่หรือเปล่านะครับผมซึ่งเนื้อหาในวิดีโอเนี่ยโอ้ยแอดจะเอามาเล่าได้หรือเปล่าเนี่ยพ่อใหญ่ YouTube แอดขอนิดหน่อยแล้วกันคือเนื้อหาในวิดีโอเนี่ยมันจะมีอยู่หลายเซตมากเลยแล้วเขาก็จะมีการตั้งชื่อให้กับวิดีโอตัวนั้นด้วยนะครับอย่างเช่นว่าวิดีโอตัวแรกที่มีชื่อว่าพิญญาต้าเนี่ยซึ่งไอพิญญาต้ามันจะเป็นเหมือนกับตุ๊กตางานเทศกาลของเม็กซิโกนะครับที่เขาจะมีการเอาขนมน่ะไปยัดในตุ๊กตาซึ่งลักษณะคล้ายๆกับม้าหน่อยหลังจากนั้นก็ผูกตุ๊กตาให้มาห้อยกับเพดานแล้วเขาก็จะให้เด็กๆเนี่ยเอาไม้นะครับไปหวดตุ๊กตานะจนกระทั่งลูกอมเนี่ยมันได้แตกทะลักออกมา หากแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยไอสิ่งที่อยู่ในวิดีโออ่ะมันไม่ใช่พิญญาต้าที่เป็นตุ๊กตาขนมนะสิครับ แต่มันเป็นตัวเหยื่อฮะที่ได้ถูกห้อยตองแต่งมาราวกับตุ๊กตาพิญญาต้าเลยนะครับ และนั่นแหละเพื่อนๆก็คงจะทายกันออกนะครับว่าในเวลาต่อมาเนี่ยพวกเขาจะให้คนที่ได้รุมอยู่ข้างๆตุ๊กตานั้นเนี่ยทำอะไรนะครับก็หัวไส้แตกเลยครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแยกร่งแยกร่างอะไรเกิดขึ้นนะครับ หรือจะเป็นอีกวิดีโอโหดตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าที่มีชื่อว่า Beso de la Muerte หรือว่าจุมพิษแห่งความตายอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเนื้อหาในวิดีโอเนี่ยมันก็จะเป็นการมัดมัดห้อยห้อยเหยื่อแบบเดิมเนี่ยแหละครับ หากแต่ว่าก่อนที่เขาจะลงมือกดปุ่ม shutdown เหยื่อเนี่ย มันก็จะมีคนร้ายนะครับที่ได้ใส่ไอ้โม่งอันหนึ่งเดินไปจุมพิษกับเหยื่อด้วยครับ ก่อนที่มาจุมพิษเสร็จเนี่ยเขาก็จะกดปุ่ม shutdown เหยื่อเลยท่ามกลางเสียงหัวเราะอันไม่รู้สึกสำนึกผิดอะไรเลยของเหล่า the gang ที่ได้มายืนดูอยู่ตรงนั้นราวกับว่ามันเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะครับผมซึ่งตัววิดีโอเนี่ยแอดไม่แนะนำอย่างยิ่งที่ให้เพื่อนๆไปหามาดูนะเพราะแบบมันสยองมากเลย แต่ว่าในวิดีโอเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามันจะมีเงาของแบบเด็กอายุต่ำขวบอยู่ในนั้นด้วยนะที่ก็มานั่งดูเรื่องโหดๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งชาวเน็ตเม็กซิโกเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าไอเด็กที่ได้มาอยู่ในพวกวิดีโอดังกล่าวเหล่านี้แหละ มันก็คือน้องเอ็ดก้าของเรานั่นเองนะครับผมและเรื่องราวของมือสังหารอายุปฐมเนี่ยมันก็ได้ถูกเล่าลือกันไปต่างๆนานานะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นจริงแท้แน่ขนาดไหนนะครับ คือมันจะเป็นแบบแนวตำนานเมืองมากกว่าเนื่องจากว่าไอ้วิดีโอที่บอกมันก็ยังไม่ชัดใช่ไหม จนกระทั่งมันมาถึงวันหนึ่งครับ ที่ในตอนนั้นก็เหมือนกับจะมีตำรวจนะเขาได้ไปจับสองคู่หูพี่น้องมาได้นะครับ นั่นก็คือน้องเอ็ดก้ากับอาตัวเจ้ของเขาเองคืออาตัวเจ้เนี่ยก็เหมือนกับจะโดนแฟนของอาตัวเจ้นะครับลากให้มาเข้าร่วมแก๊งด้วย ที่ในตอนจับเนี่ยมันก็เป็นข่าวใหญ่แบบออกทีวีเลยนะครับ คือมันจะมีตำรวจทหารที่เป็นลักษณะแบบคุมไอ้โม่งสองคนน่ะไปยืนรั้งตัวน้องเอ็ดก้าอยู่ แล้วก็ได้ทำการสอบสวนน้องเอ็ดก้าจนทำให้เอ็ดก้าเนี่ยได้สารภาพเรื่องราวอะไรที่น่าสยองมาเลย ที่เนื้อหานะครับ มันก็จะมีว่าเอ็ดก้าเนี่ย ได้เป็นคนที่ลงมือปอขาดไปผันคำเอาเองนะครับกับ The Head ในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา อย่างเช่นไอ้พวก The Head ต่าง ๆ ที่มันไปถูกห้อยต่องแต่งอยู่ตามสะพานนะครับ เอ็ดก้าก็ตอบอย่างเลือดเย็นมากเลยว่า ใช่ครับ ผมเป็นคนทำเองที่ในเวลาต่อมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ถามว่าแล้วเอ็ดก้าทำไปทำไม แล้วใครสั่งให้เขาทำค่าตอบแทนเนี่ยได้รับไปเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเอ็ดก้าก็ตอบมาว่าไอ้สิ่งที่เขาได้ทำไปเนี่ยเขาทำไปเพื่อแลกกับค่าจ้างครับ ที่ทาง the gang เนี่ยได้สั่งให้เขาได้มาทำเรื่องนี้เนี่ยแหละ ซึ่งเขาบอกว่า The Head The Head หนึ่งนะครับ ที่เขาเด็ดมาได้เนี่ยเขาก็จะได้รับเงินเบี้ยเป็นค่าแลกเปลี่ยนไปมากถึง สองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าหมื่น กว่าบาทต่อหัวเลยนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆๆๆๆเลยนะครับสำหรับคนในเม็กซิโกที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในระดับของน้องเอ็ดการ์นั่นแหละก็เลยไม่แปลกเลยครับว่าทำไมเอ็ดการ์เขาถึงยอมรับงานนี้ นอกจากนั้นนะครับเอ็ดการ์เนี่ยก็ยังได้สารภาพด้วยว่าในระหว่างตอนที่เขาทำเรื่องแบบนี้เนี่ยเอ็ดการ์นะครับก็มีการเสพแป้งหรือว่ากินน้ำเมาอะไรไปด้วยนะครับเพื่อจะช่วยให้เขาเนี่ยหลอนแล้วก็ไม่สติกระเจิงอะไรซะก่อน ซึ่งจำนวนเหยื่อทั้งหมดที่เอ็ดการ์ได้สารภาพว่าเขาได้กดปุ่ม shutdown ไปนะครับ เขาก็บอกว่ามันมีมากอยู่ถึงสี่รายครับ หากแต่ว่าไอ้สื่อต่างๆของเม็กซิโกที่แอดได้ไปดูมาเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่สี่รายนะครับ หากแต่ว่ามันน่าจะมีมากไปกว่านั้นคือบางที่ก็ทายไปว่าหลักเฉียดสิบเลยละครับ แต่ทว่าไอ้เรื่องนี้เองนะครับ มันก็ยังไม่ได้สร้างความตื่นตาตกใจให้กับเหล่าประชาชีชาวเม็กซิโกที่เขาติดตามข่าวนี้อยู่นะ จนกระทั่งเมื่อสื่อได้ถามกับน้องเอ็ดการ์ว่า แล้วน้องรู้สึกผิดอะไรกับเรื่องที่น้องได้ทำไปบ้างหรือเปล่า ซึ่งเอ็ดการ์นะครับ ก็ได้ตอบมาอย่างเย็นชาว่า ไม่ครับ แบบหน้านิ่งมากเลย คือมันจะเป็นคำตอบที่ทำให้คนที่ดูข่าวในตอนนั้นนะครับ ต้องสยองจนกระทั่งถึงขมิบดากเลยว่าโอ้ my god เด็กยุคใหม่ของเม็กซิโกมันเป็นแบบนี้แล้วล่ะเนี่ย ซึ่งนั่นแหละครับ น้องแกในตอนนั้นเนี่ย ก็เลยได้โดนจับเอาตัวไปพิจารณาอะไรในคดีอย่างที่แอดได้เกริ่นไปในตอนต้นนะว่าศาลนะเขาตัดสินโทษไม่ถูกเลยว่าจะให้โทษน้องเอ็ดการ์เป็นแบบเด็กหรือว่าเป็นแบบผู้ใหญ่ดีนะครับ เพราะว่าไอการกระทำอุกอาจครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำอุกอาจแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาครั้งไหนในเม็กซิโกมาก่อนเลย เพราะหนึ่งน้องเขาทำการแบบมีการวางแผนดีราวกับว่าเป็นผู้ใหญ่ และสองก็คือเขาไม่ได้มีความรู้สึกสำนึกผิดอะไรที่ได้แสดงให้เห็นออกมาเลยนะครับ หากแต่ว่าในที่สุดแล้วเรื่องราวมันก็ต้องมาลงเอยด้วยการที่ศาลเนี่ยก็ได้ตัดสินให้น้องเอ็ดการ์นะครับได้มีความผิดแบบเด็กไปครับที่ไอความผิดแบบเด็กของเม็กซิโกเนี่ยก็คือ ถึงแม้ว่าเด็กจะทำผิดอะไรมามากขนาดไหนนะครับ เด็กก็จะติดคุกได้ไม่เกิน สาม ปีครับ ที่ก็หมายความว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยน้องเอ็ดการ์นะครับก็ได้ออกมาโลดแล่นอยู่ในโลกของเราแบบไม่ต้องมีพันธนาการอะไรแล้วครับหากแต่ว่าก็โชคดีครับที่เหมือนกับว่าประวัติชีวิตในช่วงต่อมาที่แอดไปเผือกมาเนี่ยก็เหมือนกับน้องเอ็ดการ์นะครับเขาจะได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวทางที่อเมริกาแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ดีๆแบบบุคคลธรรมดากันไป แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนยังไงล่ะครับ ที่จะสามารถกลับตัวกลับใจแบบนี้ได้ แล้วก็เหมือนกับว่าไอ้เรื่องการเอาเด็กอายุน้อยมาเป็นสมุนค้าแป้งในเม็กซิโก หรือว่าทำอะไร dark ๆเนี่ยนะครับ นับวันเนี่ยมันก็จะยิ่งเพิ่มความรุนแรงขึ้นมากๆด้วยครับผม ซึ่งอันนี้เองถ้าใครยังไม่จุใจเกี่ยวกับเรื่องพวกพวกของพ่อค้าแป้งแล้วอยากฟังเจ้าพ่อค้ายาเจ้าแม่ค้ายาที่แบบโหสลัดสุดๆนะครับแอดก็มีลิงก์ให้อยู่ด้านล่างแล้วเด้อและสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนอะ บ๊ายบาย